มาตัดต้นกระถินกันจ้าเพื่อนๆ ตัดออกมันสูง เดี๋ยวเราจะให้เขาเกิดยอดใหม่นะคะ เราจะตัด เราจะตัดตรงนี้ออกเพราะว่ามันรก มันบังลม เราจะตัดออกให้มันลมพัดผ่าน และให้เขาเกิดยอดใหม่นะคะ โอ้ย ว้าย สวัสดีค่ะ เหงื่อออกเลย ตัดต้นกระถินให้เขาปลงใหม่ ให้เขาเกิดใหม่นะคะ ให้เขาถอดยอดใหม่เนาะ มันสูงนะ มันเก็บไม่ได้เนาะทุกคน ก็ตัดลงให้เขาต่ำลงเนาะ ให้เตี้ยลง ให้ไม่สูงมากเนาะ จ้ะ สวัสดีนะคะ